ที่ร้านครัวซอยชาญข้าวแกง สิบ บาท ซอยสุริยาต ยี่สิบหก ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ประชาชนชาวบ้านอาชีพต่างๆ ได้เข้ามาซื้อ นั่งรับประทานข้าวแกงของร้านนี้ไม่ขาดสาย โดยร้านแห่งนี้ได้มีข้าวแกงขายในราคาแสนถูก สวนกระแสเศรษฐกิจในยุคนี้ ซึ่งขายในราคาเดียวคือถ้วยละ สิบ บาท และเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีข้าวราคาจานละ สิบ บาท แต่ตักเพิ่มเติมได้ไม่อั้น ให้ลูกค้าได้ทานได้อิ่มเต็มที่จนจุกกันเลยทีเดียว เจ๊อ้อยนางสาวสถิตตาพร กอนูน เจ้าของร้านเผยว่าจุดเริ่มต้นของการมาทำร้านข้าวแกง สิบ บาท เริ่มจากการที่ตนได้เห็นความยากลำบากของพี่น้องประชาชนในปัจจุบัน ซึ่งบางคนต้องหาเช้ากินค่ำ ข้าวแกงอาหารต่างๆก็มีราคาที่สูง ราคา ห้าสิบถึงหกสิบ บาท บางคนก็สั่งมากินแล้วทานไม่หมด ประกอบกับตนเองก็ทำอาหารตามสั่งขายอยู่แล้ว จึงได้มาเปิดร้านครัวซอยชาญแกง สิบ บาท เพื่อจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ที่รายได้น้อย พร้อมทั้งเป็นทางเลือกในการรับประทานอาหารที่พอดี ไม่เหลือทิ้ง สั่งพอกิน หรือถ้ากินเยอะก็เติมข้าวได้ไม่อั้น ซึ่งวัตถุดิบต่างๆที่นำมาประกอบอาหารตนเองได้ออกไปจับจ่ายตลาดเอง โดยใช้หลักการเอาใจเขามาใส่ใจเรา นั่นคือเราต้องการทานอาหารที่สะอาดมีคุณภาพ สิ่งที่นำมาประกอบอาหารก็ต้องเป็นไปตามนั้น นอกจากคุณภาพแล้วก็ยังเน้นเรื่องของปริมาณ โดยเฉพาะรสชาติจะต้องอร่อยอีกด้วย ลูกค้าที่ได้มาทานที่ร้านแล้วต่างกลับมาทานอีก บางคนฝากท้องไว้ที่ร้านนี้ทุกวัน ได้กินอาหารอร่อย และบรรยากาศในแบบสบายๆเป็นกันเอง มีความสุขที่ได้ทำ และได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าที่ได้รับอิ่มเอมกลับออกไป เป็นการช่วยเหลือกันและกัน ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้ โดยร้านจะเปิดขายตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาขายไปจนกว่าของจะหมด บ่ายสองโมง เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หยุดวันอาทิตย์ เมนูกับข้าวก็มีหลากหลาย วันละ สิบสามถึงสิบสี่ เมนู หลักๆจะมีคั่วกลิ้ง ไข่พะโล้ ต้มจับฉ่าย กระเพรา แกงมะระ พะแนง ไก่ผัดขิง ไข่ดาวฝาแฝด สำหรับลูกค้าที่ซื้อกลับไปทานบ้าน หรือที่ทำงานก็จะเป็นข้าวราดแกงสองอย่าง ราคากล่องละ สี่สิบ บาท ซึ่งลูกค้าให้ความนิยมซื้อไปฝากกันมาก บางรายมาซื้อทีละ ห้าถึงหก กล่อง โดยทางร้านก็จะมีบริการแยกเป็นถุงให้อีกด้วย ผู้ที่สนใจสามารถมาทานได้ที่ร้าน ร้านครัวซอยชาญแกง สิบ บาท ในซอยสุริยาต ยี่สิบหก ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ สอง สอง เก้า สี่ สี่ โดยทางร้านยังมีบริการรับทำข้าวกล่องอีกด้วย
ตัวเราเองเนาะ เอาตัวเราเองก่อน เรามีเงินยี่สิบบาท เราจะกินอะไรดี เราก็เลยมีความคิดว่า เออ แม่ก็ทำข้าวแกงอยู่แล้ว เราก็ทำกับข้าวได้ จากทำตามสั่งก็เลยมาเปลี่ยนเป็นข้าวแกงสิบบาท มีเงินยี่สิบบาท ข้าวหนึ่งจาน แกงหนึ่งถ้วย อิ่มละยี่สิบบาท อ่า ได้กินอิ่ม ได้ทานของอร่อย โอเค เราควรทำเราก็มีความสุข ได้ให้เขา ผลผลกลับมากำไรเยอะไหม มันก็ มันก็พออยู่ได้ มันไม่ได้แบบว่าเยอะกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ขนาดนั้น เราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ เราก็ไปได้ มีความสุขมากเลย ได้เจอลูกค้า ได้เจอเพื่อน ได้เจอ มันเป็นเหมือนประมาณว่าอยู่บ้านแล้วมีคนเข้ามาหาเรา อ่า ประมาณนั้น แล้วมันมีความสุขที่ได้ทำ มันด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ ด้วยภาวะแบบนี้ ด้วยการหาเงิน ด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ทำยังไงเราถึงจะอยู่ได้ ทำยังไงเราถึงจะอยู่ได้ ทำยังไง คนรอบข้างเราจะอยู่ได้ ร้านมันจะเข้าได้สองทางอะค่ะ เข้าทางตรงข้ามบริษัทโค้กไทยน้ำทิพย์ อ่า ข้างๆ มันจะเป็นซอยค่ะ ข้างโรงไม้เทิดไทย เลี้ยวเข้า เข้ามาเลย แล้วก็จะเจอประมาณซอยแรก เลี้ยวขวาจะเป็นร้านสีส้มๆ จะเป็นครัวซอยชานข้าวแกงสิบบาท แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทางเข้าตรงข้ามปากซอยจะเป็นร้านชานมมังกี้อะค่ะ เข้ามาเลย ตรงเข้ามาเลย ร้านเราจะอยู่ขวามือ กับข้าวเราจะมีประมาณสิบสอง สิบสามอย่างต่อวัน เปิดประมาณเจ็ดโมงเช้า มาเร็วหน่อยนะคะ ประมาณบ่ายโมงครึ่งของเราจะหมดแล้ว ต้องมาเร็วหน่อยกับข้าวก็จะมีหลักๆ ก็จะเป็นไข่พะโล้ มะระ จับฉ่าย พะแนง กะเพราไก่ ไก่ผัดขิง คั่วกลิ้ง แล้วเมนูอย่างอื่นก็คือแล้วแต่เราไปเจออาหารที่ตลาด เราไปเจอวัตถุดิบอะไรน่าทาน เราก็จะจับมาทำให้ลูกค้าทาน
มันสะดวกสบายไม่ต้องไปไกลครับ <laughs> สองคนก็ไม่เกินร้อย
<chuckles> ไม่ถึงร้อย สั่งไม่เกินร้อยไม่ถึงร้อย
หก หกเจ็ดสิบบาทก็อิ่ม
<chuckles>
เชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่ไหนอร่อยก็มาที่นี่ก็ได้นะครับ ที่นี่ก็อร่อย อาหารก็พอกินครับ ไม่แพง สิบบาท
ก็มากินทุกวันค่ะ ก็ หนึ่ง อยู่ใกล้ด้วย แล้วทีนี้มันก็ราคาย่อมเยา แล้วมันได้กินหลายอย่าง ดีกว่าแบบเราไป ไปสั่งแบบร้านอาหารตามสั่งแล้วได้กินอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ย ใช่ราคามันก็ประมาณกัน
อืม
แต่อันนี้จะได้กินหลายอย่างมากกว่า
อืม
อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย <chuckles>
อืม
อร่อยมากค่ะ อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย มีหลายอย่างให้เลือก แล้วก็เมนูแบบไม่ซ้ำกันด้วยบางวัน แล้วก็ราคาถูกจริง ๆ สามารถตักข้าวได้เอง อย่างงี้ไม่อั้น อันนี้เรื่องจริงค่ะ <chuckles>